สวัสดีค่ะทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่ 3 เอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ 5-11 พฤษภาคม ปี 2568 การงาน การเงิน ความรักของท่านเป็นยังไงบ้างในรอบสัปดาห์นี้มารับฟังกันได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาฟังการงานของท่านก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก การงานของท่านในรอบสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เรียกได้ว่าอะไรก็ตามที่ทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจเหลือเกินในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว สัปดาห์นี้เรื่องราวเหล่านั้นจะคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ปัญหาบางปัญหาจะจบลงนะคะ เพราะว่าท่านมีดวงจบจากบางสิ่งบางอย่าง แก้ไขกับปัญหาสำเร็จ หรือว่าอาจจะทำงานสำเร็จส่งงานได้นะคะ ปิดจ็อบปิดดีลประมาณนั้นนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้น มีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆ จะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ท่าน นะคะ เปิดโอกาสให้ท่านได้รับผิดชอบงานที่ดีๆ โปรเจกต์ดีๆ ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ ท่านใดที่ทำงานประจำนะคะ มีดวงได้รับผิดชอบงานใหม่ๆ แต่เหนือสิ่งอื่นใดต้องทำใจนิดนึงนะคะ งานที่เข้ามาก็ไม่ง่ายเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่ค่อนข้างยาก เป็นงานที่ละเอียดต้องใช้ความอดทนในการทำงานพอสมควรนะคะ และที่สำคัญท่านจะได้ช่วยเหลือคนอื่น ในเรื่องของการงานอาจจะได้ช่วยเหลือช่วยทำงานนะคะ ได้รับช่วงงานต่อจากคนอื่น อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าของงานต้องไปทำงานอื่น หรือว่ามาไม่มีเหตุให้เขานั้นไม่สามารถมาทำงานได้ หยุดงานกระทันหันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าท่านรับมือกับงานต่างๆได้ดี มีข่าวดีเรื่องของการงานนะคะ ชาวราศีเมถุน โดยเฉพาะท่านใดที่กำลังคาดหวังงานนะคะ คาดหวังว่าสิ่งที่ท่านทำในรอบสัปดาห์นี้อยากจะให้สำเร็จ ท่านจะทำสำเร็จนะคะ มีโชคลาภด้านการจากการเดินทาง มีโชคลาภจากการพูดคุยผลประโยชน์ มีโชคลาภจากการที่ว่าแก้ไขปัญหาด้วยนะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับงานท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหานะคะ หรือทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่งานของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น มีข่าวดีเรื่องของการงานเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ขอเพียงอย่างเดียวนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม ขอให้ท่านนั้นทำให้เต็มที่ ถ้ามีปัญหาให้รีบแก้ไขเลยนะคะเพราะว่าเป็นสัปดาห์ที่มีอุปสรรคอยู่บ้างแต่เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆฉะนั้นอย่ามองข้ามปัญหาปัญหาเกิดขึ้นให้ท่านรีบแก้ไขรีบเคลียร์มีงานในมือรีบเคลียร์ให้จบมีออเดอร์รีบเคลียร์ส่งลูกค้าแล้วท่านจะได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหม่ มีโอกาสได้ออเดอร์จากลูกค้ารายใหม่หรือจะได้ออเดอร์ที่ท่านไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เป็นออเดอร์ที่ค่อนข้างที่จะ เป็นออเดอร์ค่อนข้างที่จะเยอะเป็นออเดอร์พิเศษสำหรับท่านเลยนะคือพูดง่ายๆรับออเดอร์มาแล้วอุใจฟูเลยทีเดียวเอ๊ะเป็นไปได้ยังไงอยู่ๆก็ได้สิ่งนี้ได้ออเดอร์นี้ประมาณนี้นะคะการทำงานท่านค่อนข้างที่จะ มีประสิทธิภาพด้านการทำงานผลงานออกมาดีนะคะสติปัญญาลื่นไหลค่ะคิดอะไรได้ง่ายแก้ไขกับปัญหาได้ไวนะคะส่งผลให้การทำงานของท่านในรอบสัปดาห์นี้ถือว่า ราบรื่นกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมีคนคอยช่วยเหลือจะมีคำว่าจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆได้ทำอะไรใหม่ๆอย่างแน่นอนในรอบสัปดาห์นี้มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างเป็นยังไงบ้างโอ้โหในรอบสัปดาห์นี้ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนเลยนะคะสัปดาห์นี้ท่านจะมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองท่านใดที่กำลังรอคอยข่าวเรื่องเงินเงินทองทองนะคะท่านจะได้เงินกำลังรอคอยเงินจากส่วนใดก็ตามท่านจะได้เงินนั้นมามีดวงได้เงินพิเศษมีโชคลาภด้านการเงิน นะคะท่านใดที่เป็นนักลงทุนสามารถลงทุนได้แต่ให้ลงทุนระยะสั้นๆและจับตาการลงทุนให้ดีๆนะคะ ท่านมีโอกาสได้ผลกำไรบางท่านได้เงินพิเศษจากงานพิเศษได้เงินพิเศษ จากได้ผลกำไรพิเศษจากงานจากการค้าขายนะคะท่านใดที่ขับวินพี่แกร็บต่างๆนะคะรับส่งต่างๆสัปดาห์นี้เงินเข้ามาดีนะ เงินถือว่าเข้ามาเรื่อยๆ เหนื่อยแต่น่าชื่นใจเป็นสัปดาห์ที่ทำงานเหนื่อยทำงานหนักแต่รายรับเมื่อท่านเห็นเงินแล้วท่านจะชื่นใจพอสมควรนะคะการเงินสำหรับชาวราศีเมถุนในรอบสัปดาห์นี้ไม่น่าเป็นห่วงเลยค่ะค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยทีเดียวนะคะมีข่าวดี ท่านใดที่กำลังจัดการเรื่องสำคัญสำคัญเรื่องทรัพย์สินเรื่องเงินเงินทองทองจะสำเร็จในรอบสัปดาห์นี้นะคะบ้านรถที่ดินจะให้โชคให้ลาภในรอบสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นพอสมควรเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างที่จะดีสำหรับชาว ลัคนาและชาวราศีเมถุนนะคะ สำหรับค่าใช้จ่ายของท่านท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางหมดเงินไปกับการพบปะผู้คนได้ช่วยเหลือคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทองนะคะหรือจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับสุขภาพ อาจจะเป็นการดูแลรักษาสุขภาพหรือว่าอาจจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับการ ซื้อยูกยาหรือว่าไปตามนัดนะคะ หมอนัดก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดนะแต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางและเกี่ยวกับสุขภาพเข้ามานั่นเองค่ะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับคนอายุน้อยกว่าอาจจะเป็นบุตรหลานนะคะหรือว่าลูกน้องบริวารก็ได้จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าการเงินของท่านเป็นสัปดาห์ที่น่าชื่นใจนะคะ ท่านใดที่การเงินเป็นเงินหมุนท่านจะหมุนเงินได้คล่องท่านใดที่กำลังวิตกกังวลใจกลัวจะไม่มีเงินใช้ตรงนั้นตรงนี้หรือว่า กลัวจะไม่มีเงินใช้จ่ายในส่วนที่ท่านจำเป็นต้องจ่ายนะคะกลัวไม่มีเงินใช้จ่าย เรื่องของบุตรหลาน บอกให้ท่านคลายความวิตกกังวลใจเลยนะคะว่าสัปดาห์นี้การเงินของท่านยังไงก็หมุนได้แน่นอนค่ะขอเพียงอย่างเดียวนะคะอย่าประมาทเรื่องค่าใช้จ่ายก็พออย่าเพิ่งใช้จ่ายตามใจตัวเอง ถ้าท่านวางแผนการใช้เงินดีๆก็ถือว่ามีเงินใช้จ่ายคล่องมือนะคะสำหรับท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวก็บอกให้ท่านวิตกกังวลใจแล้วคลายความวิตกกังวลใจแล้วนะคะว่าท่านยังคงหมุนเงินได้ค่ะแต่ว่าสัปดาห์นี้ท่านอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ใจร้อนนะคะปากไวนิดนึงฉะนั้นขอให้ท่านระมัดระวังคำพูดนะคะเวลาที่ท่านอยู่กับคนในครอบครัวหรือว่าเวลาที่ท่านอยู่กับเพื่อนร่วมงานนะคะปากไวมาก ระวังคำพูดของท่านจะทำร้ายจิตใจคนฟังนะท่านจะสั่งสอนนะแต่บางครั้งก็พูดด้วยคำพูดที่หนักๆจนคนฟังรับไม่ได้ก็มีด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นนิ่งๆเงียบๆนะคะอะไรไม่สมควรพูดก็อย่าเพิ่งพูดท่านจะได้อยู่แบบสงบนะไม่เช่นนั้นแล้ว ถ้าท่านเผลอ ปะทะคารมกับใครนี่ก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะยาวด้วยฉะนั้นใจเย็นๆนะคะอย่าทะเลาะกับคนรอบข้างนะให้ท่านโฟกัสที่การทำงานจะดีกว่านะคะโดยภาพรวมการเงินถือว่าหมุนเงินได้มีโชคลาภนะคะจะมีเหตุการณ์ที่ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างหรือไม่ก็มีคนช่วยเหลือท่านค่ะเรื่องของความรักสำหรับคนโสดท่านใดที่ปิดกั้นตัวเองมานานนะคะเป็นสัปดาห์ที่ท่านค่อนข้างที่จะใจฟูมีความสุขท่านมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆนะและเป็นคนที่ท่านมีความรู้สึกว่าน่าสนใจนะคะท่านอยากจะคุยด้วยเป็นสัปดาห์ที่มีเรื่องใจฟูเกิดขึ้นสำหรับคนโสดนะคะสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วชีวิตคู่ในรอบสัปดาห์นี้นะคะอย่างที่บอกเอาไว้เลยค่ะขอให้ท่านนั้นระมัดระวังอารมณ์นิดนึงเวลาที่ท่านอยู่กับคู่ครองคนรักหรือว่าอยู่กับคนอยู่กับบุตรหลานนะคะ ระวังความปากไวจะทำให้ท่านนั้น งอนกับคู่ครองคนรักด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะรักกันไว้นะคะอะไรที่ไม่เข้าตาก็มองผ่านไปซะอะไรที่ฟังแล้วไม่สบายหูก็ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาไปยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะพยายาม หาเวลาเดินทางไปนั่นมานี่กับคู่ครองคนรักบ้าง หรือว่าพาบุตรหลานพาคนในครอบครัวออกไป ทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะ เดินทางท่องเที่ยวระยะสั้นๆก็ได้นะ โดยภาพรวมชาวลัคนาและชาวราศีมีนในรอบสัปดาห์นี้ท่านจะมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทอง มีข่าวดีเรื่องของการงานจะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านนะคะ แต่ว่าคำว่าเข้ามาให้โอกาสจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงินเท่านั้นเอง แต่จะมีคนเข้ามาให้โอกาสหรือท่านจะได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามทำให้เต็มที่แล้วท่านจะทำสำเร็จ กราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนทุกท่าน นะคะ ได้รับแต่สิ่งดีๆ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ โชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ